Oh, why are you
That's a baby.
Oh, yeah. Hi. We're eating grass.
Hey, you crow people.
Coming, bigger one that side, bigger one.
Just squeeze the small one, yeah, so they can eat. อันนี้ขู่จังเลย เป็นเป็ดนะ ไม่ได้เป็นห่าน ไม่ได้เป็นงู ขู่ฟ่อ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 อยู่นั่นแหละ ว้ายเนาะ That big one. ฮะ This way. โอ้ เธออย่าขู่ฉันนักเลย ฮะ มา
Bug on him. Look, he's got a bug on him.
เอาเอา ขู่จังเลยเธอ เป็นเป็ดนะ ไม่ใช่เป็นงู เออ She growling on me. โอ้ย ชีวิต ขึ้นมา เอาเอาเอา
Yum, yum.
This way. Yeah. Oh, the small one. เด็กๆ น่ารักจังเลย อ่ะ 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 เฮ้ย
Chill, man.
เฮ้ย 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 หยุดดิ เออ นักเลง อ่ะ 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 เลย อ่ะ กินลูกกิน ไปทางโน้นใหญ่ๆ ไปเลย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
Not you.
เอา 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 ตีกันอีกละ ตีกัน ตีกัน โอ้ย มายืนงงในฝูงหงส์ อู้ ตรงโน้นก็สวย อะไรลูก เอาไปทางโน้นสู อย่ามาใกล้ ย่าน ตัวใหญ่ ปลาครั้งที่แล้วตัวนิดเดียว มาเที่ยวนี้ตัวใหญ่มากเลย เออ อ่ะ ไป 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 เออ อ่ะ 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 ลูกอ่ะ โอ๊ย ตก ตก แม่ก็จะตกเก้าอี้ ขู่ ขู่ เออ มันขู่นะ นะ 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 เอ้ย no เออ สูสิตัวตีกัน